โอ้โห มาพร้อมกับสายฝนเลยครับพี่น้อง โอ้เดี๋ยวลงไปก่อนนะ เออ จอดรถยังไม่ทันได้ อ่า ติดที่เลยครับ ฝนลงเต็มที่เลยนะ กำเวรเลย โอ้โห ให้ตายสิ <laughs> ก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ โอ้ ดูครับ อ่าติด ร่มก็ไม่ได้เอามาด้วยครับ ไปเดี๋ยวพาลงไปข้างล่างไป โอ้ มาหนักเลยครับพี่น้อง <laughs> เอา โอ้เจ๊เขียวได้ที่นอนสบายแท้ ฮะ
พอดีเลยฝนตก
พอดีเลยวะ
นอนได้
โอ้โห
ขาดแต่หมอนกับผ้าห่มเอง
นี่ เออเรือเต็มหมอนกับผ้าห่ม
โอ้โห
เอาหมอนกับผ้าห่มมานี่นอนได้เลยนะ
สบายเลย สบายเลยเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้พาพาเพื่อนมาด้วยครับ
ใครไหน
ฝน
ฝน
<laughs> เออเป็น
ผมว่าจะทำ control ทุกน้อย
กำลังทำ control
ครับ
โอ้
ว่าไม่ได้ทำแต่เช้าวันนี้หมดแต่ไปลงสระ
ทำอะไร
เอาลวดไปใส่ในสระ
อ๋อ
ลงปลาตอนเช้าตอนตอนกลางคืนโดนขโมย
จำจริงนะ
สระ
โอ้โดนขโมยเร็วแท้
ลงเช้า
ปลาใหญ่แล้วบ่
ก็ไอ้สามตัวโลอ่ะเราปล่อยไง
อ๋อ จำเวียน
เพราะว่าสามตัวโลมันก็พอพอกินแล้ว
เออ ยับเลยครับ
จะเอาอุปกรณ์ใหม่
มันดีใจอะไรขนาดนั้นเลย
อ๋อวันนี้ก็เพิ่งเริ่มทำเพิ่งจะเริ่มใช่ไหม <laughs> กำลังจะเริ่มครับ พายุถล่ม นี่ โอ้นี่ แจ๋วเลยเนาะสวยเลย
ได้
เพิ่มสีเหลืองหน่อยอ่ะเนาะ ให้มัน
สีขาวไม่ใช่นี่ตรงนี้
สีขาวอ่ะ
ตรงนี้สีขาวตรงนี้สีดำ
อ๋อทำให้เป็นรูปตาเลยอย่างเงี้ยนะ เออเออคืออยู่ โอ้แจ๋วเลยครับ
คือสุดตัวนี้แล้วแต่ตัวนี้สวยสุดเลย
สวัสดี เนาะ
มันตัดผิดนั่นไงตรงปากมันเนี่ยพอดีเลยตัวยาว
<laughs> ไม่ตอนเห็นในรูปอะมันเหมือนกับธรรมดาเนาะ เออตัดไปสวยแล้วเนี่ย นี่ครับ
อีไปเอาเสื้อกางเกงขายาวให้น้องใส่มาแล้ว
นี่
กางเกงขายาวกับเสื้อแขนสั้นน้องมาแล้ว
handmade ครับ handmade อันนี้ยังไม่ได้ขัดเลสเนาะ
ครับ ขาดที่บอก
ไม่ต้องขัดล็อกสวยแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เกงขายาวแล้ว
อืม
เดี๋ยวไม่ทันให้เขาออกแบบสติ๊กเกอร์เลย
ไปไปเอามากางเกงขายาวกับเสื้อกับเสื้อเสื้อธรรมดา
สติกเกอร์นะ
ครับเดี๋ยวคอยดูก่อนไม่ใช่ติดไหม
สีชมพูอ่ะ
อ๋อ
ออกแบบยากเลย
เอ้าร้านเขาออกแบบให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ขนาดน่ะ
อ๋อว่าจะเอาตรงไหนบ้าง
ครับนี่แหละ
ตรงไหนก็นี่แหละนี่ ตรงนี้
เราต้องวัดไปให้ครับพ่อ
ครับ เอาตัวใหญ่ๆหน่อยสัก กี่เซนนี่
ครับ
สิบห้าเซนบ่
อืม
ซอยเจริญพัฒนา นะ ซอยเจริญเนี่ยซอยเจริญพัฒนา ตรงนี้ก็ ทำโลโก้ YouTube ซอยเจริญพัฒนาอีแจ๋วเลยแล้ว
นี่ ใช่ไหม
เออ ใครใครเห็นเขาก็อ๋อนี่ไง มีช่องให้ติดตามด้วยเออ
ข้างล่างล่ะข้างล่างทำอะไร
ข้างล่างก็ อะไรนะคิวแสนดี แต่ต้องเสียค่าโฆษณาด้วยนะ <laughs> เออ ต้องมีค่าโฆษณาด้วยครับ สวยสวย
ข้างล่างใส่เฟซบุ๊กเลย
อืม Facebook ก็ได้ Facebook เบอร์โทรเราก็ได้
เบอร์โทรก็ได้นะใส่เบอร์โทรก็ได้
เนาะ นั่นแหละโอ้นี่ที่ติดเยอะแยะ นี่อีกนี่ ด้านข้างนี่นะ
กลาง
ปิดจ้าก่อน จ้ายกมือด้วย มาทำไมไม่ยกมือ
นี่ครับ
เดี๋ยวตัดเอานี่ก่อน
อันนี้คืออะไรครับ
ก็ใส่จะนั่นแหละบุ๊
อ๋อ จัดไป
เอารีไซเคิล
รีไซเคิล ฝนตกหนักด้วยครับวันนี้
จ้าลง
นี่ครับ บรรยากาศโดยรวมครับรอบ
มาจากไหนนี่
ๆบรรยากาศดีนะมาจากบ้านเลยครับ
จากบ้านเลยก็ลงมานี่เลย
อืม นั่นแหละ
โอ้ สายด่วนเลย
<laughs> จับมอไซค์แล้วดูท่าทางไปไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
ตาหนึ่งพยายามค่ะ
ได้เลย ไม่รู้รถมันเหมือนมันมันเหมือนเทอร์โบมันไม่ทำงานด้วย
รถพี่นะ
อืมมันไม่รู้เสียงมันแปลกๆมันเสียงไม่เหมือนแต่ก่อน
ทำไมสบงไปทำงาน
แต่ก่อนมันเหยียบไปมันจะดังเสียงเทอร์โบเนาะฟีดฟูฟีดฟู อันนี้เหยียบไปแบบ มันเสียงเหมือนกับ มันเหมือนกับทำงานแหละแต่เสียงมันแปลกๆอ่ะ
นี่ที่มันรวมแล้วบอ
บอก ไม่รู้เลย แล้วแล้วแรงมันก็เหมือนกับตกด้วย แล้วต้องเข้าไปหาช่างแน่นอน
ต้องได้ไปเข้าเข้า
แต่ถ้าเทอร์โบเสียมันเป็นไง มันก็ขับได้ปกติเลยเนาะ
มันขับได้แล้ว มันไม่มีเสียหรอกมันมีแค่รั่ว เฉย
เนาะ
ศาสนาจะรั่วเฉย รั่วมันขับได้แต่ว่ามันหมดน้ำมันเครื่อง
อ๋อใส่แขนยาวเหรอ
อืม
ครับ
แต่มันมีรอยซึมอยู่ดิ น้ำมันอะตรงเทอร์โบอ่ะ
จะขึ้นเขาทำอะไร
อืม ต้องดูก่อน
โอ้ ได้ที่นอนสบายเลยอังแก๊บ อังแก๊บ
จ้าก่อน
จ้า จ้า นี่ครับ
จะโต๊ะขึ้นไม่ได้เหรอ หลบฝนหลบฝนฝนสาด
โอ้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับฝั่งนี้ ก็เหลือแต่เอาไป ทดลองงาน นะครับเนาะ เหลือเอาไปทดลองว่ามีอะไรติดขัดตรงไหนก็แก้ไขตามครับ
หมาเตะทำนมน้องมันจะโต๊ะ มันโตข้าวอยู่นั่นน่ะ
สีก็ น่าจะโอเคแล้วครับสี
นี่ตอนแรกก็ว่าตัดตรงนะยังไม่เลย
ร้อนแต่พ่อข้างบน ลงไปข้างล่างคืนนะ
<laughs>
เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนแล้วบ่
พัดลมไม่ถึง
โอ้หยับเลย
จะร้อนเลยหนาว
นี่ถังน้ำมันครับก็เหลือแต่ท่อ ท่อก็จะต่อลง
ไม่ได้ไปรีวิวก็บอกให้ลิงนะ
ฮะ
ไม่ไปรีวิวก็บอกให้ลิงนะ
อ๋อบอกให้ลิก
ครับ
ไม่ซื้อไว้บ้างเหรอ
นะ
ไม่ซื้อไว้บ้างอ่ะ
ไม่มีตังค์ซื้อ ผมเนี่ยเป็นคนให้ไปนั่นนะ
นะ
ครับ
โอ้โห
ผมว่าจะไปตัดก่อนแล้วเดี๋ยว
เกรเดอร์
ผมนี่แหละเป็นคนไปเจอแล้วก็บอกแกเลย
อ๋อ อ๋อไอ้เกรเดอร์ที่ที่ว่าตอนนั้นนะ
ครับนั่นแหละ เจ้าของก็ญาติพี่น้องผม
นะ
เออขี้เกียจไปยุ่งเลย ก็เลยให้พี่แกไปดูแล้วก็
อืม ซื้อเอา
อืม จะได้กี่กิโลจะได้บอกไหม
ไม่รู้เลยไม่ได้ถาม
อืม
ก็เป็นเช้าที่สดใสอีกวันหนึ่งครับพี่น้องวันนี้ก็มาพร้อมกับสายฝนเลยครับ มาพร้อมกับสายฝนไม่ใช่กรองทิพย์นะ <laughs> น่าจะน่าจะละลืมทั้งวันครับวันนี้ นะครับ น่าจะตกทั้งวันเลยวันนี้
เอานอนนอนนอนไม่ไม่นอน
ดูท่าทางแล้วตกแต่เช้าเลยครับ
เอาน้ำยังไง
โอ้โหแบบนี้รถดำก็เริ่มจอดแล้วนี่ ต่อไปก็จะเป็นคิวของ
รถเกรด
รถเกรดรถไถ
ที่ไทย ทำงานบ้าง
ทำงานทำนา สายันก็ต้องไปเอารถไถอีกคันหนึ่ง
กระเดาแล้ววะ โอ้ทีนี้ก็มากลางเนาะ โอ้
นะก็ ทักทายยามเช้าครับพี่น้องวันนี้ ก็สายันก็จะลุยทำ ชุด control ครับ พวกด้าม control ส่วนสาย control ก็ติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้วครับสาย control เหลือแต่ วางวางตำแหน่งครับ ตำแหน่งตำแหน่ง
อาจจะเสร็จหรือมั้งวันนี้
อาจจะเสร็จใช่ไหม
อาจจะ
อาจจะนะครับ ถ้าไม่มีอาจจะก็เสร็จอยู่ครับวันนี้
ถ้าไม่มี โปรแกรมไปไหน
ถ้าไม่มีโปรแกรมไปไหนใช่ไหม สายนี่ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแค่วางตำแหน่งขา control นี่ แล้ววางขาตรงไหนนี่
ครับ
ขาวางตรงไหนต่อต่อตรงนี้มาด้วยบ่
ข้างบนนู้น
อ๋อเหยียบตรงนี้นะ เวลานั่งขับอ่ะ
ครับไปเหยียบบนนั้น
อ๋อ โอ้หน้ากาก ให้แข็งต้องตัด ตัดตัดมาแปะนี่เนาะ แข็งเลย
อะไร ไหนตัวไหนมันหลุดไหนมาดูยิ้มดูสิ ดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
อ้าปาก ดีดี
สวัสดีครับ
ซีกไหนมันโยกไหนมาดูดิ ซีกไหน